<laughs> สวัสดีจ้า โอ้ย ผู้ข้าก็แม่นแม่ใหญ่เอ่นศรีพาเพลิน มื้อนี้สิมาฮ้องสรภัญญ์ในกลอนราคาข้าวถูก <laughs> คิดมาแล้วเศร้าใจ มื้อเช้านี้ไปขายข้าว 4 ตัน ข้อยอัศจรรย์ได้แต่ค่ารถเกี่ยว ธนาคารจุ่มเสือเขียว ธ.ก.ส. ผัดเร่งรัดแต่หนี้ หัวปีนาผัดแล้ง ต้นข้าวแดงพออยากเอาไฟตำชุม ปลายปีฝนตกชุ่ม น้ำชีท่วมต้นข้าวฟูอ้างหลาง <laughs> ไคแน่นาข้อยบ่ท่วม คนฮู้จักความกะแล่นหาซื้อปุ๋ย ปุ๋ยอันใดก็มีแต่อันแพงๆ สอบสีแดง สอบสีฟ้า ตาไข่มุก ตาเรือใบ หัวงัวคันไถฮอดกากระต่าย ว่าเท่าใดกะได้ซื้อ คือทรงคือราคาข้าวปีนี้ บ่มีหลุด 30 บาท รัฐบาลเพิ่นประกันราคา บัดสิว่าฮอดยามขาย ข้อยเกือบตายเชิญกลางอากาศ ตลาดกลางเถ้าแก่เฮง ประกาศเพ่งๆ ว่าโลละ รัฐบาลซุมน้ามา มาคือตั๋วกูคักแท้ มาคือตั๋วกูคักแท้ ไปไล่เอานำแยกกูเด้อ ซุม ธ.ก.ส. กูบ่จ่าย